ก็นี่ นี่ก็คือที่สวน นะฮะ ข้างนอก <laughs> นี่ตอนนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนะฮะ วันนี้ผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน อ่า ตอนตอนแรกจริงๆแล้ววันนี้นึกว่าจะได้ไปไอ้นี่ อ่า จะนึกว่าจะเอาไอ้คอมโน้ตบุ๊กนี่ไปเป่าพัดลมนิดหน่อย เพราะว่าเสียงมันดังมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าอะไรอะ มันน่าจะมีฝุ่นเข้าไปอยู่ในพัดลมโน้ตบุ๊กอะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นึกว่าจะได้ไป แต่ว่าผมตื่นสายไปหน่อยก็เลยไม่ได้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ไป ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ไปไหน นั่งเล่นคอมอยู่เฉยๆนะฮะ ก็ นั่งดูวิดีโอ นั่งดูอะไรของผมไป เดี๋ยวผมก็ทำไอ้ทวิตเตอร์ของผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปทำ ตอนนี้ผมนั่งชิล นั่งชิลสักพักหนึ่งก่อน <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ยังเหลืออะไรนะ ยังเหลือ ต้องเหลือ vlog วันก่อนๆยังไม่ได้ตัดต่ออยู่ตั้งหลายวันเลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เอ่อ เมษา เดี๋ยวก็วันไหนก็ต้องตัดต่อนะ วันนี้ไม่น่าจะได้ตัดต่อเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> หรือวันไหนก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำวันไหนมั้ง แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องภายในอาทิตย์นี้แหละ <laughs> ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะ เอ่อ ไม่งั้นมันจะแบบค้างเยอะเกินไปนะ <laughs> ไม่อยากให้ค้างเยอะเกินไป ตอนนี้มันก็ค้างเยอะมากแล้วตอนนี้ เฮ้ย นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เอ่อ ตีสองกว่าๆแล้ว เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็อะไรอะ หลังจากที่ หลังจากที่ถ่ายเอาไว้แล้ว ผมก็นั่งเล่นคอม นั่งทำ Twitter เหมือนที่ผมบอกนะฮะ คอมก็ยังส่งเสียงดังอยู่เหมือนเดิม พรุ่งนี้อาจจะไป ไปทำความสะอาดพัดลม ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าพรุ่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าผมจะตื่นเร็วหรือเปล่า ถ้าเกิดผมตื่นเร็วก็ไป ถ้าตื่นไม่เร็วก็ไม่ไป <laughs> ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็เดินไปเดินมาอยู่เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เออ เออ เดี๋ยว วันนี้กินอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ พอ หลังจากนั้นพ่อกลับมาแล้วก็ซื้อหมูสะเต๊ะมา ผมก็กินหมูสะเต๊ะตอนเย็นแล้วก็ กินไอ้ขนมที่ผมซื้อมาวันก่อนอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นผมก็ นั่นแหละ นั่งเล่นคอม วันนี้ปกติผมอยู่บ้านผมก็นั่งเล่นคอม หรือว่าถ้าเกิดไม่นั่งเล่นคอมผมก็แบบ นั่งรถเมล์ออกไปที่เมืองนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวผมก็กะจะนั่งรถเมล์ไป วันไหนสักวันหนึ่งอะ แต่ว่านั่นแหละ ตอนนี้ไม่ไปนะฮะ เดี๋ยวผมรอให้ไปทำอะไรกับไอ้คอมนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยคิดเรื่องว่าจะออกไปไหนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดออกไปผมก็คงจะไปหาไอ้เพื่อนที่สมัยมัธยมนั่นแหละนะฮะ เออ ไม่ก็ไปกินร้านไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แถวนี้แหละที่มันอยู่ตรงถนนในเมืองก๋วยเตี๋ยวบะหมี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งต้มยำที่ผม ชอบมากที่สุดอร่อยที่สุด <laughs> เท่าที่ผมเคยพบเจอ นั่นแหละ เออ ยังไงก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละเออยังไงก็ วันนี้ นี่ไอเดฟนะ ปกติมันปกติมันแบบ ปกติมันซนมากแต่นี่มันมืดแล้วมันก็เลยจะนอนมั้ง มันจะเดินตามมันกันทำไมวะเมื่อกี้มันก็นอนอยู่ตรงที่นอนมันอยู่แล้วมันคงได้ยินเสียงบุกเสียงเราพูดแล้วมั้งก็เลย ก็เลยเดินตามมันเพราะสงสัยว่าเสียงอะไร นะฮะก็ ทำอะไรวะแบบเวลาหมามันทำเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันยังไงคือมันคันหน้าหรืออะไร เออยังไงเดี๋ยวผมก็ไปนอนละไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ เย้